อย่าหาทำเนาะ
อย่าหาทำนะ เริ่มจะท้อนิดๆแล้วเฮ้ยเอาจริงป้าไม่ต้องจุดให้มันหมดก็ได้นะเว้ย
มึงพูดจนจะหมดอยู่แล้ว
เอ้ยแตง
<laughs>
เออแตงไม่ทำเหมือนกันเนาะ
ก็ถือกล้องอยู่ คือมึงเหมือนแบบลมควันเหมือนกันเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีหนึ่งความข้องใจนะคะ ที่อยากจะมาทำกันในวันนี้ก็จะบอกว่าพอดีว่าโฟเห็นธูปที่มันมีตัวเลข เราก็งงว่ามันคืออะไรวะแล้วก็เลยไปถามเพื่อนมาว่าแบบเฮ้ยธูปมันมีตัวเลขได้ยังไงเขาก็บอกว่าอ๋อมันมีขายก็คือจุดแล้วมันก็คือจะแบบมีตัวเลขขึ้นมาเลยแล้วก็แบบ Amazing แล้วหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วมันต้องซื้อจากที่ไหนเขาบอกว่ามีขายเต็มไปหมดเลยในเน็ตแล้วอย่างนี้มันจุดคือแม่นไม่แม่นอะไรคือยังไงหรอเราก็เลยจะมา test กันนะคะ
เทส
โดยการที่เราซื้อมาเนี่ยสั่งมาทั้งหมด1กล่องสั่งมาแพ็คหนึ่งนะคะมันมีทั้งหมด80ชิ้น
จุดวันนี้หมดเลย80 ชิ้น อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อ
ใช่ไหมล่ะ
แต่แค่เราแบบอยากพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่รู้จะอยากพิสูจน์อะไรตอนนี้
อยาก ทั้งหมดเนี่ยพอซื้อมาราคาเท่าไหร่วะเดี๋ยวบอกราคาไม่กี่บาทเลยนะคะขอลองดูว่าจุดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วอยากจะรู้ว่ามีเลขซ้ำกันหรือเปล่าอันนี้ที่อยากรู้คือมันเป็นสุ่มหมดเลยมีเลขซ้ำกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวโฟจะลองจุดดูโอเคค่ะตอนนี้สมาชิกเราครบแล้วนะคะคือย้ายเข้ามาในบ้านแล้วนะคะเพราะว่ากลัวเรากรีดการ์ดกันเสียงดังนะคะเดี๋ยวโฟกับเพื่อนๆอ่ะจะเลือกกันคนละหนึ่งอันที่แบบว่าตั้งใจอธิษฐานและที่เหลือก็คือจุดสุ่มว่าอยากรู้ว่ามีเลขซ้ำกันไหม
อ่า สูบอาเทนเขย่าก่อน มาจับด้วยกันแล้วเขย่า
มันเยอะไปปะวะ
เร็วจับด้วยกันแล้วเขย่าโอ้โหดอกความเชื่อมาก
เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนได้ไหม
หยิบออกมาอธิษฐานของตัวเองไง
อ่ะหยิบออกมา
หลับตาก่อน
อ่ะ
อ่ะโฟหยิบมาแล้วอันหนึ่งนะคะ
หยิบแล้วค่ะ
เอาหญิงหยิบหนึ่งอันอ่ะโอเคอันนี้นะคะก็เดี๋ยวอธิษฐานกันของแต่ละคนก็อธิษฐานกันไปแล้วก็เดี๋ยวจะลองจุดดูนะคะว่า3เลขของเราคือเลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะเริ่มจากของโฟก่อนนะคะที่โฟเลือกมา1แท่งนะคะอธิษฐานไปแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นเลขอะไรไม่ตื่นเต้นอะทำไมกูต้องตื่นเต้นขนาดเนี้ย
เออ อธิษฐานจริงจังหรือเปล่า
ขอให้แบบได้เลขเด็ดๆดีๆอย่างเงี้ยไง
รัฐบาลไทยงวดวันที่1 สิงหา
อันนี้เราจะไปออนก่อนเนาะ
เฮ้ยจุดยังไงนะ
เออไป เดี๋ยว
เออมีน้ำมันหรือเปล่า
เราได้ทำการเปลี่ยนไฟแช็กมานะคะทุกคนไม่มีอะไรมาก อู้หูอู้สูงมาก
เขาจริงจังเหมือนกันเนาะไม่โฟห้ามเอียงไฟแช็กขึ้นอย่างนี้
อ่ะแล้วกู
ไม่งั้นน่ะลองหยิบธูปขึ้นมาแล้วก็อย่างเงี้ย เออ
อุ้ยร้อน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 
อันนี้กูจุดให้ดีกว่าแล้วก็ตัดภาพไปเลย
<laughs> อันนี้คือยังถ่ายอยู่นะ ช่วยกัน
ไม่อยากจะคิดสภาพอีกเกือบ80อันที่เหลือ
<laughs> เราขอเป็น3อันนี้ได้ไหม
ลองดูนะคะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยคืออยากรู้ส่วนตัวเลยตอนแรกที่แบบเห็นน่ะคือ Amazing มากว่าเฮ้ยธูปมันเป็นตัวเลขได้ยังไง
Amazing ทำไมกูจุดทุกงวดเลยน้องกูจุดทุกงวดเลยแม่
เฮ้ย แล้วกู Amazing มากว่ามันมีตัวเลขได้ไง
กว่าจะได้เลขอะเคอร์ฟิวพอดีอีดอก <laughs> กลับบ้านไม่ได้แล้วนะ3อันด้วยนะแล้ว80กว่าอัน
อ่ะเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะอันนี้คือเลขของโฟนะคะทุกคนที่โฟจุด
อ่ะ ที่โฟจุด
ที่โฟเลือกมานะคะทุกคนอ่ะรอ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีเวลาการถ่ายทำที่นานที่สุดเท่าที่เคยมีมาของ
นานที่สุด เพราะว่าอีกกี่อันซื้อมากี่อันนะ
ซื้อมา80 ชิ้นใช่ไหม
80 ลบ 3เหลือ77หรือว่าเราจะซื้อเลข77นะที่เหลือ
อ่ะของควีนมา
อ่ะ
ของควีนอยู่ตรงนี้นะ
อันนี้ของหญิงของโฟแล้วก็ของควีนอ่ะรอลุ้น
มาจุด
เฮ้ยจะมา distancing
โอ้ยไม่ได้มาเร็ว
อันนี้ distancing เดี๋ยวพอหลังคลิปนี้
มาจุ ด
distancing
<laughs> คือถูกหวย แล้วคือเราห้ามซื้อใต้ดินนะเราต้องซื้อของรัฐบาล
ใช่ อันนี้ให้ไปหาซื้อล็อตเตอรี่นะคะ
ลอตเตอรี่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นใต้ดินคือเราค่ะ
ไม่ได้นะคะ อันเอิญอะไรไม่มีนะคะ
ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้ระหว่างรอธูปของเรา3คนนะคะก็จะทยอยจุดธูปที่เหลือนะคะจะลองดูว่ามีเลขซ้ำกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจุดนะคะ ฉันก็ไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะเริ่มจะท้อนิดๆแล้วแต่ว่าลองดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็จะปักตามพื้นไปเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะจุด อยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าจะมีเลขซ้ำปะ
ไม่มี
ไม่รู้ดิเขาอาจจะแบบเรียงมาแล้วอะเรียง
ทำไมอะ
ไม่ถ้ามีก็คือ
แบบ
อย่างมันไม่ได้แรนดอมหรอ
ซ้ำคือยังไงซ้ำก็คือ3ตัวเป๊ะๆเหมือนที่จุดออกมาถูกไหมไม่น่ามีนะ
เหมือน
แต่มันมีซ้ำแต่เขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็หยิบมาแบบเหมือนหยิบใส่ถุงหยิบใส่ถุงอ่ะเขาไม่รู้หรอก
อ๋อหยิบมาโกยใส่ถุง
เรามาเดากันเล่นๆว่ามันจะมีซ้ำไหมไง
นี่ขนาดเล่นๆเนาะ80อัน
เลขของกูออกหมดยังเนี่ย
อ่ะตัวที่3กำลังมาแล้วอ่ะทุกคนดูไปนะแต่แบบแต่อย่างมงายเนาะ
เลข พวกเราไม่งมงายเลยค่ะ
คือแบบถ้าจะซื้อล็อตเตอรี่ก็คือซื้อพอประมาณเพราะว่าเหลือให้เราซื้อบ้าง เดี๋ยวหมด
เลขของฉันคือเลขอะไรหญิง
53อันสุดท้ายคือ8หรือเปล่าไม่รู้อะ 8ปะน่าจะ8นะเหมือนข้างบนอันขวาของพี่ควีนอะ
รอกันอยู่ 5 35นะ
เก่งจังเลยจ้าอ่ะโฟไม่รู้เหมือนกันว่าเลขอะไรนะคะทุกคนลองดูเอาเอง
เราบอกทริคได้ไหมบางที6อ่ะก็อาจจะเป็น9ก็ได้นะ
กูเรียนมาตั้งแต่เด็ก6ก็คือ6นะ
ไม่แบบมึงไม่เข้าใจคอหวยเลยอะ
คนเล่นหวยอ่ะ3ก็เป็น8ได้อย่างเงี้ย
แต่จะบอกก่อนนะว่าเราไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะนะ
เล่นเยอะแหละ
ไม่อันนี้เราไปสามมาเฉย
เราแค่ศึกษาเพราะเราจะมาถ่าย
ก่อนมาถ่ายคลิปไง
มันจะปลอมปะ
ตอแหลทั้งคู่นะคะ
6ก็เป็น9ได
ของคุยเลขอะไรอ่ะ
้
ของควีนเนี่ย8 2และข้างล่างเนี่ยรอลุ้นอยู่น่าจะเลข7
ซื้อลอตเตอรี่เลย7 เป็น1กับ4
7 เป็นอะไรได้บ้างนะคะ
2เป็น5
อันนี้คือเพิ่งศึกษาเนาะ
เพิ่งศึกษาเมื่อคืน
ไม่ได้รู้มาก่อนเนาะ
ก่อนมาถ่ายอ่ะ
ของควีน7แล้วแหละอ่ะลองดูนะคะอันนี้ที่พวกเรา3คนตั้งใจอธิษฐานนะคะแต่ที่เหลือเนี่ยเราจะจุดแรนดอมนะคะ
มึงพูดเหมือนแม่น้ำหนึ่งเลย
ใช่เหรอ
เวลาเขาพูดอะไรอ่ะทุกคนอธิษฐานนะคะ
อ่ะเหรออ่ะลองดูนะคะเลขข้างหลังว่าจะมีแบบแรนดอมดูเนาะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูอีกที
มีเลขที่ชอบ
ทุกคนนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอีกต่อไปแล้วนะ
เอาในกล่องอยู่นะเหลืออยู่เท่าไหร่
อยู่เยอะ
เยอะ เลยเยอะเลย
อย่าหาทำเนาะ
อย่าหาทำนะ
จุดได้จุดพอที่แบบเราจะซื้องวดนั้นๆคือทุกคนคนอื่นขอบายแล้วนะ
เราต้องแบบว่าอยากรู้อะไรต้องรู้ให้สุด
แล้วทำไอตอนทำไม่ว่าหรอกเก็บกันด้วยค่ะ <laughs> แสบตาใช่ไหม
แสบตามากเฮ้ยเอาจริงป้าไม่ต้องจุดให้มันหมดก็ได้นะเว้ยแค่เอาไฟอ่ะ
มึงพูดจนจะหมดอยู่แล้วคือมึงเหมือนแบบลมควันเหมือนกันเนาะ
เอ้ยแตง
<laughs>
แตงไม่ทำเหมือนกันเนาะ
ก็ถือกล้องอยู่ในมือก็มีอีก
เอางั้นเต็งลองทำเต็งลองทำดูเอาเต็งลองทำดู
ต้องนั่งแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะมันเยอะมากอ่ะ
ตอนแรกเพื่อนก็นั่งยองๆด้วยกันตรงนี้
ยองไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็คือยองไม่ไหวแล้ว
ยองไม่ไหวจ้า
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้ดูนิดนึงว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะทุกคน
ไม่นิดอ่ะ
ดูเลขเท่าที่เห็นมานี่คือ
ซ้ำปะ
ยังไม่ซ้ำเลยนะเฮ้ยกูเห็นซ้ำนี่ทุกคนนี่ไง615เรียงกัน3อันเลย
ตัวนะ
อุ๊ยกูต้องซื้อแล้วแหละ
ดูดิเห็นป่ะทุกคน615เนี่ย3อันเลยเห็นไหมทุกคนโฟบอกอยากรู้จริงๆว่ามันมีซ้ำกันหรือเปล่ามันมีซ้ำว่ะ
อาโฟจะได้รู้ว่ามันซ้ำ ไม่ถามนะอยากรู้ทำไม
ก็กูอยากรู้กูยังงงเลยว่าธูปอะไรมีเลข
เร่งมือหน่อยจ้า <laughs>
มือกูเนี่ยน้ำตาเทียนเต็ม
เตงเงยหน้าหน่อยสิ
โฟจังหวะที่เงยไปอ่ะฝากบอกตัดต่อว่าให้เอาแบบบลิงขึ้นมาด้วยนะ
ก็คือกะเกิดในคลิป
แต่เขาหล่อจริงนะวันนี้ดูสิ
โอ้ยเฮีย
แม็กกูปิดเยอะขนาดนี้
<laughs> รอบหน้าเขามีกระแสอะไรที่เขาทำกันค่ะไม่ต้องหาทำเนาะ
ไม่ต้องหาทำแล้วนะ ทุกคนคือดูสภาพเอาจะให้ดูสภาพแต่ละคนนี่คือจุดเสร็จคือหัวฟูแบบฟูมันหนักมากอย่าหาทำอีกเหนื่อยมากเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะเมื่อกี้โฟดูคร่าวๆนะคะก็คือเห็นเลขซ้ำแบบ 4-5 อันแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าไหนที่มีเลขซ้ำบ้างนะคะ มาทุกคนบทสรุปนะคะมีเลขซ้ำกันแบบเนี้ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ6 ถึง 5เห็นไหม3อันเลยเรียงกันเลยแล้วก็จะมี398 398 398 398 398เยอะมากแล้วก็จะมีอะไรนะ827 ใช่ป่ะ
827 มี
น้องของควีนอ่ะ
827อ๋อมีกระจุกนี้ด้วยนะเนี่ย 827ก็มีซ้ำอยู่เนาะ
27ชัดๆเลยอ่ะ นี่
ตอนแรกพนึกว่าแบบทุกคนพนึกว่ามันจะไม่มีเลขซ้ำกันเลยเว้ยสรุปคือ
ไม่ใส่แล้ว
เหนื่อย
เหนื่อย
ก็ไม่งมงาย
ไม่งมงายไม่มู
ไม่มู
ก็คือไม่ได้หวังรวย
หวัง
หวัง ก็คือแบบเหมือนมาจุดให้ดูนะคะว่าแบบมันมีซ้ำกันเปล่าเพราะว่าสำหรับตัวโฟเคยเห็นแล้วแบบเฮ้ย Amazing มากโฟโทรหาควีนว่าแบบเฮ้ยควีนธูปมีเลขได้ยังไงวะอะไรเงี้ยให้ซื้อมาลองจุดดูหน่อยว่ามีเลขซ้ำกันไหมแล้วก็แบบมีบางอันหรือเปล่าที่ไม่มีเลขอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอันมีเลขหมด
มีหมดมีหมด
อาจชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
มีหมด
ใช่แต่มีทุกอัน
ใช่ประมาณนั้นก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้จะใบ้อะไรเด้อไม่ต้องแบบไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาส่งคลิปอะไรไปเด้อไม่มีนะมาจุดให้ดูเฉยๆนะคะเอาวันนี้เหนื่อยมากแล้วไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเนี่ยนี่คู่รักคู่รัก
มาก บาย โอ้ย
อันนี้คู่รักเขาจะมาเฉพาะหน้าฝน
ระวังนะระวังไปออกโหนกระแสนะ <laughs> ขออะไรอ่ะ
ขอให้จุดติดก่อนตอนนี้
ไฟแช็กไม่ติด
เขา
หรือว่ายังไงดีแม่น้ำคลอง
มึงอะน้ำคลอง
น้ำคลอง